นี่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่างปลายนะครับผม วันนี้ก็มาคว้านเสื้อสูบครับ เป็นเวฟร้อยสิบไอครับ ลูกห้าเจ็ดครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีจับงานนะครับ งานคือพื้นเราต้องสะอาดครับผม เพราะว่าถ้ามีเศษเหล็กเศษอะไรเข้าไปก็งานเราจะเอียงได้ครับผม ต้องทำความสะอาดให้ดีครับ
หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นวิธีตั้งของเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเดือยครับ เดือยวัดรอบ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาตั้งศูนย์เสื้อสูบครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็มที่เราตั้งศูนย์นะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ศูนย์ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะตั้งศูนย์ให้ ถ้าได้ศูนย์ตรงกลางเข็มจะไม่กระดิ่งครับ จะกระดิกแค่นิดเดียวครับ อันนี้ก็ขยับแกน x แกน y นะครับผม มีสองแกนนะครับ
ทำไมไฟดูดวะ
นี่ตอนนี้ก็ตั้งศูนย์ได้แล้วครับผม เข็มก็กระดิกประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตัวตั้งศูนย์ เดี๋ยวเรามาใส่มีดคว้านกันครับ เป็นลูกห้าเจ็ดครับ
Twenty one.
อันนี้ก็เป็นไมโครวัดงานนะครับ ของเฉพาะเครื่องตัวนี้ครับผม มันก็จะลงล็อกมีดของมันเป๊ะเลยครับ เนี่ยมีดลักษณะนี้เราก็ตั้งตัวเลขครับ ไม่ต้อง ตอนนี้เราก็ตั้งมีดได้แล้วครับผม อันนี้เราก็เปิดมีด เราก็เปิดสวิตช์ออโต้ลงครับ อันนี้เราก็ลงมีดห้าสิบเจ็ดมิลแล้วนะครับ นี่เราใส่ลูกเข้าไปครับ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปขัดต่อกันนะครับ ที่เครื่องนู้นนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเครื่องขัดนะครับผม ที่เราไปคว้านมาเมื่อกี้เนี่ยลูกห้าเจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาเดินเครื่องกันนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขัดเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสื้อสูบครับผม นี่ครับ เป็นร้อยสิบไอลูกห้าเจ็ดนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม